เรื่องย่อนวนิยายนิยายทุกเรื่องมีตัวละครที่กาก คนที่ตัดสินใจละทิ้งตัวเอกในจุดที่ตกต่ำที่สุดและไร้หนทางที่สุด อาจเป็นเพราะเขาทนกับสถานการณ์ของชายผู้น่าสงสารไม่ได้หรือด้วยเหตุผลอื่นๆ แต่หลังจากที่ตัวเอกได้รับชัยชนะในชีวิตอีกครั้ง พวกเขากลับร้องไห้สะอึกสะอื้น ถึงกระนั้นน้ำที่รั่วไหลไปแล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้อีก แต่ Shen Jiayan ผู้โชคร้ายถูกผูกมัดไว้กับระบบ Water Recovery ดอกจัน เพื่อทำสิ่งนั้นดอกจันนำน้ำกลับมาใช้ใหม่มาจากสำนวนที่แปลว่า น้ำที่หกไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เทียบเท่า ภาษาอังกฤษ There's no use cry over sixted milk.